สีฟ้าได้ลูกสีฟ้าได้ลูก
บอลอยู่ริมเส้นที่สมเกียรตินะครับส่งมาให้กฤษณะทองไพวันกฤษณะส่งมาริมเส้นนะครับ บอลอยู่ที่สีฟ้าครับผม
ในการแข่งขันครั้งนี้ เราจะมีคัดเลือก Man of the Match ด้วยนะครับ Man of the Match
สีแดงโต้กลับมาแล้วครับตอนนี้บอลอยู่ที่สีแดง สีฟ้าจะเตะเข้ามานะครับบริเวณขอบสนามครับ corner สีฟ้านะครับสีฟ้าจะได้เล่น corner นะครับตอนนี้
save หน่อยนะเอก save หน่อยมันเจ็บอยู่ save หน่อยนะ
สำหรับวันนี้นะครับกติกานะครับฟุตซอลใช้กติกาใหม่นะครับ kick in เข้ามาสามารถยิงได้เลยเป็นประตูนะครับ
สีเขียวครับ
โอ้
ได้สีเขียวครับขออนุญาตเบาเครื่องเสียงลงนิดนึงนะครับสีเขียว
สวยสวยสีฟ้าทำดีฟ้าทำดี
แฮนด์บอลนะครับเล่นแล้วครับสีแดงเล่นไวครับ สีเขียวช่วยเบาเสียงนิดนึงนะครับไม่ได้ยินเสียงนกหวีดครับผมขอความร่วมมือนิดนึงครับผม
ขอบคุณครับสีเขียวครับขอบคุณ
ครับด้านในครับด้านใน
โยโย่ เอาไม่เอาไม่เอาไม่ เอาหางเครื่องลุกหน่อยลุกหน่อยลุกสีเขียวกองเชียร์สีเขียวลุกหน่อย กองเชียร์สีเขียวลุกหน่อย โยโย่ โย โยสีฟ้าสู้สู้ สีฟ้าสู้สู้ สู้ไม่สู้สีฟ้า ขอเสียงสีฟ้าหน่อย สีฟ้าหน่อยขอเสียงสีฟ้าหน่อย ไปดรีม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  ดรีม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  โยโย
สีฟ้าทำโฮอินวันไปแล้วครับสีฟ้าทำโฮอินวันไปเมื่อกี้นี่เอง
สีเขียวสู้สู้ สีเขียวสู้สู้
เอาไดโนเสาร์ผมมาอะไรไหมเนี่ยไดโนเสาร์
สีเขียว สีเขียว หมดแรงยัง อ้าวอ้าวสีเขียวลุกหน่อยลุกหน่อย
โอ้โห รักไข่เป็นแบบนี้นี่เอง
โยโยโยสีฟ้าสู้สู้สีฟ้าสู้สู้ไปไปไป
โอ้ขวาปัดไปได้นะครับลูกนี้ สีฟ้าเติมมา
เอาแล้ว
บอลอยู่ที่สีฟ้า
ฟ้าสูงขึ้นมาฟ้าสูงขึ้นมาฟ้าสูงมาฟ้าสูงมาฟ้า
โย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 สีฟ้าสู้ สีฟ้าสู้
สีฟ้ายิงได้แล้วนะครับโดยศูนย์หน้า
โอ้โห
สู้สู้
แผนรับ
ฟ้าสู้
นิ้วนะ
กลับของสีฟ้านี่น่ากลัวมากครับ
ฟ้าสู้สู้ ฟ้าสู้ตายสีฟ้าไว้ลายสู้สู้สู้ฟ้าสู้สู้ฟ้าสู้
ครับกองหน้าคนนี้
ก่อนหน้านี้เป็นช็อตของสีแดง
โยโย่ เอาเสิร์ฟน้ำให้กองเชียร์หน่อย
ครับฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างสีฟ้ากับสีแดงนะครับขณะนี้
สีแดงสู้สู้ สีแดงสู้สู้สีแดงสู้ตายสีแดงไว้ลายสู้ตายสู้สู้สีแดงสู้สู้
สีฟ้าขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ได้ประตูโดยสมนึกคงพลนะครับ
สีแดงสู้สู้สีแดงสู้ตาย
หรือว่าน้องบิว
สู้สู้
เอาแล้วสีแดงขึ้นมาแหม
นิดเดียวนะครับ
สีเขียว
นิดเดียวครับนิดเดียว
เสียงมายัง กำลังมาใช่ไหมเสียงกำลังมา
สีแดงเลี้ยงขึ้นมาแล้วครับสีแดงเลี้ยงมา
บอลถึงโตตะต้นครับตะต้นยิงเข้ามาแล้วโอ้โห
โดนนะ
ยิงผ่านลูกนี้นะครับผ่านหน้าประตูออกไป
สีหน้าใหม่
กองเชียร์หลังเส้นหลังนะครับแนวเส้นหลังนะครับเพื่อความสะดวกนะครับขอแนวเส้นหลังนะครับ
สีเขียวสู้สู้สีเขียวสู้สู้
โอ้
อ้าวอ้าวอ้าว ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมหน่อยครับ
ขอโทษด้วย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 เยี่ยมครับเยี่ยม
แต่แต่ละแต่แต่ละแต่แต่ละแต่สุนัขผู้แย่ ผู้แย่ผู้บักใหญ่ โยโยโย ตัวยี่โปโอฮะโอโอฮะโอฮะโอฮะโอ โยโย แต่ละแต่แต่ละแต่ละแต่ละแต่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 สุนัขผู้ใหญ่ ผู้บักใหญ่ เออเออ ยี่โปไปยี่โปเออเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอให้ นักกีฬาชักเย่อ ระหว่างผู้บริหาร กับ
เขียวสีเขียวสีเขียวชักเยอะ
สำนักงานใหญ่นะครับ พบที่หลังกองอำนวยการนะครับ
เออหัวหน้าทีมชักเยอะสีเขียวจัดการด้วยนะดูดูแลทีมงานด้วย
เดี๋ยวหมดการแข่งขันที่ครึ่งแรกของคู่ฟุตบอลนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันชักเย่อ
พี่มนัสพี่มนัส พี่มนัสพี่มนัสชักเยอะเตรียมพร้อมด้วยเตรียมพร้อมด้วย
ชักเย่อผู้บริหาร
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาพักเบรกเราจะมีชักต่อ เตรียมตัวเลย
ตอนนี้กีฬาจากสำนักงานใหญ่มายืนรอแล้วนะครับผู้บริหารครับ
เอาเลย
นาทีนี้ นาทีเนี่ยมันจะสูง
แต่ก็สายอ่ะ เรียนเชิญ เรียนเชิญดรณัฐพลนะครับคุณเอกนาถคุณภูสิทธิ์ผอ.อาจารย์ยงยุทธ และ
พี่ขอมันมันหน่อยพี่เปลี่ยนเพลงขอมันมัน
ผู้จัดการฝ่ายนะครับ พี่จอร์จ พี่โอ๊ตพี่ป๋อง พี่อาร์ม พี่ปอนนะครับสิบท่านพอดี อ่าสำนักงานใหญ่มารอแล้วนะครับสิบคน ผู้บริหารผู้บริหารตอนนี้มาสองคนแล้วนะครับคืออาจารย์ยงยุทธกับพี่ปอนนะครับ
พี่เอกพี่เอก
สำนักงานใหญ่พร้อมมากเลยนะครับตอนนี้นั่งกินไอติมกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ
พี่เอก พี่เอก ไม่ถ้าบอลนำอ่ะดึงได้ก็ดึง
เติมพลังกันเต็มที่
เก็บแรงไว้ครึ่งหลัง
มาแล้วครับ นำโดยดรณัฐพลนะครับคุณเอกนาถพี่ป๋องมาแล้วผอ.ผอ.ครับ อ่าผอ.ก็มาแล้วนะครับ เหลือพี่จอร์จนะครับพี่จอร์จพี่โอ๊ตพี่อ่ำ
ครับช่วงนี้การแข่งขัน
อ่าพี่จอร์จแล้วครับพี่จอร์จ
นะครับกีฬาฟุตซอลนะครับนะครับ ทีมพนักงานนะครับเป็นพักครึ่งแรกครับช่วงนี้พักครึ่งแรกครับ นะฮะ ก็กอนำอยู่สีฟ้าหนึ่ง ฮะไม่ได้พักอะไรครับอาจารย์ ขอเวลา ขอเวลานอกอ๋อ นะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับขอเวลานอก ครับ อ๋อ ครับเป็นกติกาใหม่แล้วครับอาจารย์ นะครับอ๋อ ครับ
อ่ามาแล้วพี่โอ๊ตก็มาแล้วนะครับ ทั้งสองฝ่ายเออทั้งสองทีม
ครับ
พร้อมไหมครับ
กีฬาพร้อมแล้ว ช่วงนี้นะครับสีฟ้านำอยู่นะครับสกอร์หนึ่งศูนย์นะครับ ครับ ก็ยังไม่พักครึ่งครับอันนี้ก็ ครับ
พี่อ่ำก็มาแล้วนะครับ
ขั้นขั้นเวลานี้ใช่ไหม
บอกว่า ให้พี่อ่ำทำหน้ายิ้มหน่อยนะครับ
ครับสำหรับนักกีฬานะครับนะครับคู่ นะครับพักครึ่งเวลานะครับในการชักเขย่อนัดพิเศษนะครับ นะระหว่างทีมผู้บริหารนะครับ ส่วนของ โรงงานนะครับแล้วก็ เอ้า โอ้โหนะครับ
เอา
ตีเสมอได้แล้วนะครับโอ้โห
ได้แล้วครับโอ้โห
แค่พิธีกรหันหลังกลับไป
ให้แป๊บเดียว
เข้ามายิงแล้วนะครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด ตอนนี้สกอร์นะครับเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับสีแดงก็สีฟ้านะครับ สงสัยแม่สีอาชีพเยอะสีแดงนะฮะตรงนี้
สำนักงานใหญ่บอกไม่มีอ่อนก็ให้ผู้บริหารนะครับวันนี้
สำหรับนะครับกีฬาด้านพิเศษนะครับชักเขย่อทีมผู้บริหารนะครับนะครับโรงงานน้ำตาลบ้านไร่นะครับแล้วก็ พนักงานสำนักงานใหญ่นะครับสำนักกระชับมิตรนะฮะ วันนี้มากมายหลายท่านนะครับอ่านแทบไม่ไหว นะครับนะครับนำโดยท่านเลขาโบนะครับ นะครับคุณต๊อกคุณเต้คุณเอ นะครับคุณปุ๊กคุณบิบคุณฟิล์มนะฮะ คุณเชฟคุณโอปอคุณทราย คุณมิ้นคุณน้ำคุณบลูครับโอ้โห วันนี้ขนมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามท่านด้วยกันนะครับสิบสามชีวิตด้วยกันนะ และถ้าเสมอก็ นัดนี้ก็นัดชี้ชะตานะครับนะถ้าเสมอก็ ยิงจุดโทษครับนะครับ นี่ก็ พวกเราก็นักกีฬาพวกเราเต็มที่นะครับนะครับเต็มที่เลย ครับนะครับเพราะว่าน้องๆส่วนใหญ่ก็เตะกันอยู่แล้วครับ นะครับเตะให้ทีมสุพรรณอยู่แล้วครับนะครับหลายๆท่านนะฮะ โอ้โหสีแดงนี่ไม่ธรรมดา สีแดงไม่ธรรมดา เมื่อวานยังไปเตะกับผมอยู่ ที่ป่าแดงอยู่เลยนะครับนะหลายๆคนน้องๆหลายๆคน ครับโอ้สีแดงยิ่งครับ ครับปรากฏว่าท่านมักใหญ่ไฟสูงสักนิดนึงนะยิงนกเรียบร้อยแล้วตายหนึ่งตัว ครับ มีลูกบอลสำรองครับสำรองนะสำรองมาด้วยนะครับ ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาตอนนี้สีฟ้าสีฟ้ารับอยู่ครับสีฟ้าสีฟ้ากิ๊กสีฟ้ากิ๊กสีฟ้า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 กิ๊กกิ๊กโอ้สีแดงสกัดได้ครับโอ้สีแดงสกัดออกไปแล้วครับนะ สีฟ้าได้เตะ ด้านข้างสนามนะครับสีฟ้าเตะด้านข้างสนามครับ กับน้องๆสีฟ้านะครับนะครับ ครับ นิ่งๆกัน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  สีฟ้าเลยครับอ๋อสีฟ้าลูกโอ้โห ระวังครับระวัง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 ครับระวังเพื่อนระวังเพื่อนด้วย ระวังเพื่อนระวังเพื่อนด้วยครับระวังเพื่อนด้วยดูด้วยครับดูด้วยดูด้วย สีแดงสีแดงทีมพยาบาลด้วยครับทีมพยาบาลด้วยครับสีแดงครับพยาบาลด้วย ครับครับเล่นง่ายๆครับเล่นง่ายๆครับเล่นง่ายๆนะฮะ ฝากน้องๆด้วยนะครับ ขอพยาบาลด้วยครับขอพยาบาลด้วยฮะ ครับขอพยาบาลนิดหนึ่งครับ ครับ เป็นไงครับกรรมการอารมณ์นะฮะ อารมณ์ไหมครับอารมณ์ไหม โอ้ไม่ต้องนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอ้โหครับ เออนึกว่าจะใช้รถนะครับ standby ตลอดนะฮะรถ ครับนะครับค่อยๆครับค่อยๆพวกเรานะครับ ก็ ครับช่วงนี้สกอร์นะครับเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับนะสีแดงสีฟ้า นะครับ ครับง่ายๆครับเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆครับเล่นง่ายๆพวกเราไม่ต้อง ครับครับ โอเคครับนัดสีชะตาโอ้โห แม่สีแดง ไม่ธรรมดาจริงๆครับนะครับฝากตัวจริงได้เลยนะครับนะ นี่ อาจารย์ดำนะครับสีฟ้าเป็นฝ่ายขว้างลูกมานะครับขว้างลูกไม่พ้นแดงครับโอ้โห สีแดงขออนุญาตนะครับสับขาหลอกตัวเองครับล้มเป็นหนึ่งท่านนะ ครับ ตอนนี้สีแดงก็ ตอนนี้สีฟ้าครับเป็นฝ่ายนะครับฟรีคิกด้านข้างสนามนะครับ นำโดย หมายเลขอะไรไม่รู้ครับไม่ให้เบอร์ผมผมก็เลยไม่รู้นะฮะ นะครับคลิกมาให้เพื่อนนะครับ เพื่อนก็ยิงนะครับเพื่อนเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมคลิกไปคลิกมานะครับสีแดงเขี่ยวออกข้างสนามไป นะครับ นะฮะ สีแดงส่งสัญญาณจากโค้ชพวกเขาสนามครับโอ้โหประตูสีแดงกับเหนียกเหนียวแน่นนะครับคว้างออกมานะครับโอ้โหเบอร์เก้าครับใจเย็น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 ครับ นะใจเย็นครับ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  ใจเย็นครับมาครับสบายสบายครับสบายสบายครับ นะครับท่านอาจารย์มาจากฟีฟ่านะฮะพวกเราต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ
ถอยจากเส้นหน่อยครับถอยจากเส้นหน่อยครับ
ครับ ฝ่ายเป็นฟักคุณทวีนะเป็นคนฟรีคิกนะครับให้กับเพื่อน ยิงครับเอายิงแสกหน้าเลยนะฮะนี่ ครับผม กัปตันครับโอ้โหโอ้โห ครับห่างระยะห่างจากขอบประตูไปประมาณนักสองคืบกว่าๆครับ ครับ สีฟ้านะคุณดำฮะเสียดำเป็นฝ่ายคว้างลูกมา กับเพื่อนนะครับโอ้โหนะครับเป็นการนะครับ นักกีฬาอยากพักครึ่งนะครับก็เลยล้มนิดนึงนะจะได้พักนิดหน่อย ครับตอนนี้ นะครับสีแดงได้ลูกนะครับสีแดงลูกสีแดงกันออกสีแดงกันออกสีแดงกันออกลูกทางสนามไปนะครับ กับสีแดงเป็นฝ่ายนะครับเป็นฝ่าย สีแดงเขาเรียกเปลี่ยนตัวครับสีแดงเปลี่ยนตัวครับนะ เปลี่ยนเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ยกจริงนะมั้งดูแล้ว ขอเวลานอกนะครับขอเวลานอกนะขอเวลานอก ครับ เป็นกติกาใหม่นะครับของฟีฟ่าก็สามารถให้เวลานักกีฬาพัก นะครับสิบนาที นะครับสามารถขอเวลานอกนะครับเพื่อปรับแผนกลยุทธ์นะได้เลยนะครับ นะครับ โค้ชแต่ละทีมนะนะครับนะครับ ในเรื่องของเทคนิคนะครับในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของ วางแผนการเล่นได้เลยนะครับนะฮะ ถ้าใกล้หมดเวลาแล้วก็แจ้งทางกองอำนวยการกลางด้วยนะครับ ก็จะได้มีในเรื่องของ กีฬาชักเขย่อด้านพิเศษนะครับนะฮะ ผมดูแล้วด้านของสำนักงานใหญ่นะครับเตรียมรถพยาบาลได้เลย นะครับ โอ้ สีแดงเลยนะครับนะกองเชียร์สีแดงภายใต้ร่มเงาบารมีของท่านผอ.นิวัฒน์ครับโอ้คึกจริงๆนะฮะ ครับ สีส้มก็ไม่น้อยหน้าครับ ไปกระเช้าเจ้าแย่สีอื่นด้วยนะครับ ส่วนสีฟ้าช่วงนี้หาเสียงครับ ตะเวนไปทั่วครับตรงนี้
ขอเสียงสีเขียวหน่อย
เออนะครับ ไม่รู้
มายังเสียง
ไม่รู้หาเสียงหรือไปหากินข้าวทีมอื่นก็ได้สีฟ้า
เพิ่มเสียงสักหน่อยพี่เพิ่มเสียงนิดนึงนิดนึง
ตอนนี้สกอร์หนึ่งหนึ่งครับผม มีเพื่อนถามมานะครับ
ช่วงนี้สีแดงนะครับฝ่ายเตะนะครับฟรีคิกจากด้านข้างสนามนะครับเพื่อน ครับสีฟ้าโอ้โห
ตอนนี้
ประตูสีแดงนะครับฝ่ายออกข้างสนามไปหลังสนามไปนะครับ
สกอร์การแข่งขันนะครับอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
สีแดงเป็นฝ่ายได้ ขว้างลูกครับขว้างลูกนะ
สีฟ้าได้
ไปดูเทคนิคการขว้างลูกของเรานะครับว่าจะขว้างยังไงนะครับตอนนี้
ประตูขึ้นนำไปก่อนแล้วสีแดงก็ตีเสมอได้ไม่นานนะครับ
ขว้างทีเดียวนะครับเกือบถึงประตูเลยครับนะ ครับ ครับอย่ากระโดดสูงอย่ากระโดดสูงนะครับกรรมการท่านเป่านะตลอดเวลานะครับ น้องๆนะ ด้านข้างสนามก็สีส้มกับสีเขียวก็ม่วงกันแล้วครับด้านข้างสนามครับ ครับช่วงนี้สีฟ้าฝ่ายฟรีคิกนะครับในการเตะนะฮะ ดูแล้วเป้าหมายจะเตะเข้าประตูเลยดูแล้วนะครับผมว่าแล้วเชียวเห็นไหมอ่า สีแดงขว้างไปครับสีแดงไปครับ ขว้างแล้วสีฟ้ายิงยิง มันนักกีฬาแล้ว ระบบอัตโนมัติเลยครับเนี่ยจับลงไม่ยิงเลย โอ้โห สุดยอดจริง โอ้โห ทราบว่าน้องคนนี้ประวัติไม่ธรรมดานะครับเนี่ย นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับขายส้มตำนะอ้าว เกี่ยวอะไรกันแล้วฟุตบอลเนี่ย ครับ
มันมาเอง
ตัดดีนะสีแดงเอาคืนครับตรงนี้ นั่งล้างตานะครับ
เรียบร้อยสองหนึ่งครับสีฟ้าสีฟ้านำแล้วครับ
พนักงานเสิร์ฟของสีฟ้านะครับลูกอะไรมาครับวิ่งสองรอบนะครับยังไม่หยุดเลย ครับสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าครับเบาครับเบาครับเบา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  เบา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 ครับเบาน้องๆเบา เพื่อพี่พีเพื่อพี่พี ปฐมพยาบาลครับปฐมพยาบาลนะครับดูนักกีฬาด้วยครับนักกีฬาด้วยครับ ทีมปฐมพยาบาลครับนักกีฬาด้วยครับ
ดึงไว้ดึงไว้แล้วไปลุ้นครึ่งหลังใหม่
พยาบาลครับนักกีฬาด้วยครับ
อ่ะสีเขียวเติมน้ำหน่อยสีเขียวเติมน้ำหน่อยเสียงจะได้ใส
ครับนักกีฬาจะได้พักผ่อนช่วงนี้ครับต่อช่วงนี่นะฮะช่วงบาดเจ็บนี่แหละครับนะ ครับ
เหลือไม่กี่นาทีแล้ว
ทีมพยาบาลครับนักกีฬาด้วยครับทีมพยาบาล ครับน้องๆครับลดแรงปะทะนิดนึงนะลดแรงปะทะนิดนึง เบาๆครับเบาๆอาจจะเย็นๆ เดี๋ยวเย็นนี้จะได้กินข้าวกันด้วยกันอีกนะครับอ่าใจเย็นนะฮะ
อ่าใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่นะครับใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่
อ่าไอ้สีเขียวมันกวนไปละ ครับ โอเคหมดครึ่งเวลาแรกนะครับนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ้ากีฬานัดพิเศษนะครับกีฬาชักเกยอร์ครับ นัดพิเศษนักกีฬาพร้อมแล้วเชิญได้เลยที่สนาม ระหว่างทีมผู้บริหารโรงงานน้ำตาลบ้านไร่ นะ นำโดยอาจารย์จอร์ดนะอาจารย์จัดหวานจัดนะ น้องโอ๊ตนะครับพี่ป๋อง นะครับและใครอีกบ้างลืมชื่อซะแล้ว นะอาจารย์บอลนะ กับใครครับ ครับ ใครอาจารย์อำ อาจารย์บอลอาจารย์โอ๊ต พี่ป๋องนะครับแล้วก็ จอร์จ